ผู้จัดแล้วก็นักแสดงจากละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนค่ะผู้จัดโดนัทมณส,สนันนะคะก็นําทีนักแสดงมาสวัสดีปีใหม่ค่ะแล้วก็อัปเดตผลงานการถ่ายทาด้วยค่ะเป็นตัวแทนนะคะจากเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะคะก็พานักแสดงในเรื่องมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะขอให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีดูแลส แล้วก็ดูแลสุขภาพใจของเราด้วยนะคะอยากส่งกําลังใจนะคะให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะหนึ่งในกลุ่มเสีกลุ่มนี้คือคนที่ต้องออกไปทํางานทุกวันอย่าท้อก็เป็นกําลังใจให้ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ถ่ายไปเยอะคิดว่ามีนานนี้น่าจะปิดกล้องได้แล้วคะ่ะร <c oughs> ็บอกถ่ายทำเดี๋ยวเราก็มีคุณหมอจริงๆ มาคอยดูว่าวิธีเนี่ยทำถูกไหมเรียกว่าทุกอย่างความละเอียดในการถ่ายทำเนี่ยซีคือเราสูงมากๆเลย <mistakes. S 1> ก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ยากที่สุดที่เคยรับมาแล้ว <S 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 เล่นเป็นคนอายุ52โชคดีที่เราได้เวิร์กช็อปกันมาแล้วก็พี่โดก,ก็ไม่ปล่อยสักซีนเลย <S <S ของหนูก็เป็นนักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่ของหนูเนี่ยจะอยู่ในโรงพยาบาลหมดเลยคนเมย์เป็นตัวละครที่เรีกได้ว่าอยู่ทุกที่ไปทั้งโรงพยาบาลไปทั้งบอลทำงานทั้งสถาบัน ความสวยความงามคือเป็นใช่เป็นตัวละครที่ทำทุกอย่างเลยซึ่งก็เอ,อแปลกใหม่ดีนี่ใส่ชุดเมด<ะ>เมดญี่ปุ่นอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เคยใส่มาก่อนในชีวิตน่าติดตามนะคะใช่ค่ะอยา,าคืบหน้าไปได้เยอะแล้วใช่ค่ะ